เรามาพับดอกกุหลาบกันนะคะ เริ่มจากเอากระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสเข้ามาพับเป็นครึ่งหนึ่งพับครึ่งหนึ่งและพับอีกครึ่งหนึ่งให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆหลังจากนั้นเราก็พับสามเหลี่ยมเล็กๆในสี่เหลี่ยมค่ะ พับเลยพับปุ๊บขึ้นมาแล้วเราก็คลี่ออกมาเลยค่ะดูตามภาพไปเลย
ดูไปแล้วกันค่ะ
พอเราคลี่ออกมาเสร็จเราพลิกกลับมาด้านหลังอีกทีนึง แล้วก็ทำจับจีบให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันพอออกมามันจะเป็นสี่เหลี่ยม สองด้านอะไรเงี้ย สองอัน ใน มันจะมีสี่เหลี่ยมข้างนอกแล้วก็สี่เหลี่ยมข้างใน นี่เห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ข้างในละแล้วพลิกกลับมาเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆจับไปเรื่อยๆจับแล้วก็หมุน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 ให้มันกลมๆกลมๆสักพักมันจะตั้งขึ้นมาค่ะแล้วพอตั้งขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นดอกกุหลาบอย่างนี้เลยเห็นไหมเริ่มสวยแล้วนี่แล้วก็จับจีบนิดนึง สี่ด้านเลยค่ะ น่าจับไปจับจีบไปเรื่อยๆโอเคต่อนะคะพับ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 ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเป็นดอกกุหลาบเองอะค่ะ ที่ทำอันนี้คือใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส2แผ่นแผ่นหนึ่งสีชมพูอีกแผ่นหนึ่งสีเขียวก็พับจับจีบไปให้มันเป็นแหลมๆเดี๋ยวตรงแหลมๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะเอากระดาษอะ เราจะพับเหมือนพับกล่องอะค่ะให้มันเป็นดอกกุหลาบ หรือจะพับเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะโอเคแล้วก็พับไปเรื่อยๆค่ะพับไปพับไป นี่เดี๋ยวจะถึงตอนที่แล้วก็พลิกกลับหลังพอทำเสร็จแล้วพลิกกลับหลังค่ะอันนี้จัดให้สวยนิดนึงพลิกกลับหลังปุ๊บ ก็เอามือปุ๊บ1 2 3อันสุดท้ายเราก็จะสอดไว้ตรง ข้างในค่ะโอเคเรียบร้อยได้เป็นดอกกุหลาบแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ เรามาลองทำกัน